สวัสดีครับ ผม Mr.Jodoi นะครับหรืออาจารย์ดอย วันนี้นะครับผมจะมาสอน OSPF Load Balancing นะครับ โดย OSPF นะครับ เป็น Routing Protocol นะครับ อยู่ในกลุ่ม Link State นะครับ Link State นะครับแล้วก็ OSPF เนี่ยมีเงื่อนไขจะเป็น Load Balancing ได้นะครับ ค่า cost ต้องเท่ากันเท่านั้นนะครับ ค่า cost ต้องเท่ากันเท่านั้น ถ้าค่า cost ไม่เท่ากันก็คือเป็น redundant นะครับ redundant ก็คือเป็น backup นั่นเอง แต่ถ้าค่า cost เท่ากันเป็น load balancing ทีนี้เพื่อให้ทุกคนเข้าใจนะครับ ผมจะเข้า router HQ นะครับ ดูตามภาพนี้นะครับ router HQ เนี่ยจะไปหา network นะครับ 192.8.2.254 ตรงนี้กันนะครับถ้าเราดูตอนนี้มันไปได้ 2 ทางถูกไหมครับแต่ผมจะโชว์ IP route ให้ดูนะครับ โชว์ IP route OSPF นะครับ เดี๋ยวโฟกัสเฉพาะวงนี้นะครับ 192.168.2.0 นะครับ เห็นว่ามันออกทาง gigabit 0/1 นะครับ อันนี้คือค่า cost นะครับ อันนี้ว่าค่า AD นะครับ ค่า cost ค่า AD ซึ่งเราเห็นว่านะครับ มันเป็น 2 เส้นก็จริง แต่มันวิ่งเส้นนี้นะครับแสดงว่าค่า cost ไม่เท่ากันผมทำให้ดูว่ามันเป็น redundant นะครับ redundant หมายถึงว่าถ้าเส้นนี้ down จะวิ่งทางเส้นนี้แทนนะครับ เส้นนี้คือ gigabit 0/0นะครับ ผมลอง shutdown gigabit 0/1ดูให้ดูว่าตอนนี้ออกทางนี้นะครับ 2.0 ออกทาง gigabit 0/1 ก็คือออกทาง 10.2 10.2 ตรงนี้นะครับนะครับ ผมลอง shutdown gigabit 0/1นะครับ interface G 0/1นะครับ ก็คือพอร์ตนี้นะ ผมลอง shutdown ก็คือปิดพอร์ตนั่นเอง shutdown นะครับ shutdown นะครับ shutdown ไปปุ๊บ ผมโชว์ IP route ดูใหม่นะครับ ผมจะดูว่าเห็นไหมออกทางนี้นะครับ G00 นะครับ ทีนี้จุดสังเกต เดี๋ยวผมให้ดูเปรียบเทียบนิดนึงเดี๋ยวขอ no shut เข้าไปใหม่ทีนึงกันนะครับ ไป no shutdown เปิดก่อน เดี๋ยวให้ดูเปรียบเทียบว่าค่า cost ไปเท่ากันยังไงนะครับขอเปิด Notepad แล้วกันนะครับได้ดูว่ามันไม่เท่ากันยังไงนะครับโอเคอ่ะเอาใหม่นะครับ อันนี้คือค่า cost ปัจจุบันนะครับนี่นะครับของเดิมนะนี่คือค่า cost นะครับ21 21นะครับ ผมไป shutdown ใหม่อีกทีนึง Shutdown นะครับ shutdown คือปิดพอร์ตปิดพอร์ต นะครับ ปิดพอร์ต G 0/1ก็คือปิดพอร์ตนี้ สมมติให้พอร์ตนี้ down นะครับ พอร์ตนี้ down นะครับ ผมก็ไปโชว์ดูใหม่ ผมจะดูว่าค่า cost มันไม่เท่ากัน นะครับดูนะครับ นี่ ค่า cost ไม่เท่ากันนะครับ ถ้าค่า cost ไม่เท่ากันนะครับ มันจะเลือกค่า cost น้อยนะครับ ค่า cost น้อยไปโชว์ใน routing table นะครับ ถ้าค่า cost ไม่เท่ากันเป็น redundant redundant นะครับ redundant ก็คือถ้าเส้นนี้ down วิ่งเส้นนี้แทนเห็นไหมครับ ผมจะเปิด มาให้เหมือนเดิมก่อน ตอนนี้ดูว่าตอนนี้วิ่งทาง G 0/0นะ 0/0หรือทาง 10.6 นะครับ ผมไปเปิด เมื่อกี้เหมือนเดิมก่อน เมื่อกี้ shutdown ก็ no shutdown ก็คือเปิดพอร์ตนะครับ ค่า cost ของตัวนี้นะครับ เป็น 21 อันนี้เป็น 31 นะครับ 21 31 เราต้องทำให้มันเท่ากัน ทำให้มันเท่ากันนะครับ ผมจะปรับให้เป็น 31 เท่ากันนะครับ ทีนี้ ถ้าเอาตามจริงเราต้องไปนั่งไล่ดูค่า cost แต่ละจุด 1 2 3 ว่าเท่าไหร่นะครับ จริงๆผมว่ารู้อยู่แล้ว นะครับ ก็เข้าไปโชว์เดี๋ยวบอก command ก่อน G 0/1 นะครับ ดูค่า cost นะ show IP OSPF interface G 0/1ครับ นี่คือค่า cost ที่พอร์ตมัน ค่า cost คือ 1 อยู่ ผมโชว์นะครับ นี่ค่า cost ให้ดู นะครับ ค่า cost ของพอร์ตที่เป็น0/1นะครับ อันนี้เป็น 1 แต่ที่โชว์ตอนนี้นะครับเป็น 21 21 ถ้าผม อยากให้มันเท่ากันนะครับ ผมจะปรับค่า cost นี้ บวกอีก 10 ก็จะเป็น 11 นะครับ ทันไหมครับ ผมจะปรับค่า cost เป็น 11 นะ เป็น 11ดูนะครับ command ปรับค่า cost นะครับ ถ้าเทียบ ตรงเนี้ย เอาอีกทีนึงนะครับ อันนี้ค่า cost 21 ค่า cost 31 หมายถึงว่าค่า cost ทั้งเส้นทางนะ ทั้งเส้นทาง นะครับ แต่ว่าตอนนี้ตรงนี้มันเป็น 1 อยู่ ถ้าเขียนให้เป็น 1 อยู่ เป็น 1 อยู่ นะครับ 1 อยู่ นะครับ แล้วก็ทั้งหมดนี้ถ้าผมนับนะ ถ้าตีความหมายคือตรงนี้เป็น 20นะ ครับตรงนี้เป็น 20 20 นะครับ แต่ข้างบนนั้นเป็น 30ข้างบนเป็น 30 ถูกปะ เพราะนี้ทั้งหมดนี้ 30 บวก 1 31 20 บวก 1 นะครับ 21ถ้าผมอยากให้เป็น 31เหมือนกันนี้ผมก็เป็น 11 ผมก็อันนี้เป็น 11 นะครับเนี่ย20 บวก 11 31 อันนี้ 30 บวก 1 31 เห็นไหมครับ น่าจะทันอยู่นะผมไปปรับค่า cost ที่พอร์ต1นะครับ ก็พิมพ์ IP OSPF cost เป็น 11 นะครับ ผมปรับค่า cost นี้เป็น 11อันนี้เป็น 11 นะอันนี้บวก 11 บวก 20 นะครับ นี่คือมันที่ผมปรับค่า cost ปรับค่า cost ให้เป็น 11 นะครับ เพราะเงื่อนไขของการเป็น load balancing load balancing หมายถึงว่าใช้ 2 เส้นพร้อมกันนะครับ ผมก็มาโชว์ดูว่าค่า cost เปลี่ยนเป็น 11 หรือยัง นะครับเปลี่ยนเป็น 11 นะ เพราะนั้นใน routing table นะครับเราก็ไปโชว์ดูว่า มันจะต้องเป็น 31 เท่ากันแล้ว โชว์ IP route OSPF นะครับ นี่โอเคไหมผมให้โชว์แค่ดูแค่คู่นี้กัน นะครับ นี่คือ load balancing แบบค่า cost เท่ากัน <coughs> เงื่อนไขของ OSPF นะครับการ load balancing นะครับ ค่า cost ต้องเท่ากันเท่านั้น ค่า cost ต้องเท่ากันเท่านั้นนะครับ cost เท่ากันเท่านั้น นะครับผมจะให้ลองดูแล้วกันว่าตัวนี้ trace มาหา 2.254 นะครับ ดูว่าได้ผลจริงหรือเปล่า นะครับ เอาสองตัวว่ามันเป็น load balancing จริงไหมนะครับ Ping 192.168.2.254 ping ได้นะ เป็นไปได้ว่าเราเตอร์มันรู้จัก ผมต้อง trace ไปดูนะครับ 192.168.2.254 นะครับ ผมจะดูว่าออกทาง 10.2 ผมได้ดูเทียบนี้ นะครับ นี่คือ PC 1 นะ ออกทาง 10.2 ใช่ไหมครับ 10.2 ปุ๊บ เอา PC สักเครื่องหนึ่งถ้าตามทฤษฎีนะครับ มันต้องวิ่งคนละทางกัน นะครับ เป็น load balancing load balancing load sharing นะครับ ดูว่าจริงหรือเปล่านะครับ ping ดูก่อน 192.168.2.254 ping ได้นะ ping ได้นะครับ ก็ลอง trace ดู 68.2.254 นะครับ ออกทาง 10.2 อยู่ นะครับ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวต้องเอาอีกสักตัวหนึ่ง นะครับ เพราะตอนนี้ใน routing table เนี่ย มันต้องออกได้สองทาง นะครับ 12 10.6 เนื่องจากผมอาจจะ ping ก่อนผมเอา PC หรือไม่ เอา PC มองอีกเครื่องหนึ่ง นะครับผมอยากให้เห็นว่ามันเป็น load balancing จริงๆนะครับว่าวิ่งได้หลายทางจริง นะครับ ผมลองต่อสักเครื่องหนึ่ง นะครับสักเครื่องหนึ่งสตาร์ทขึ้นมานะครับสักเครื่องนะ เดี๋ยวขอ set IP manual ก่อนด้วยนะครับ IP 192.168 เมื่อกี้เป็นเบอร์เท่าไหร่ นะครับ เมื่อกี้ที่ดู ตัวนี้เป็น นะครับ 10.2 ผมให้ตัวนี้เป็น 10.3 เหมือนกันนะ นะครับ มา24 base gateway ก็ 192.168.10.254 นะครับ ลอง trace ดู 192.168.2.254 นะครับเอกไม่ออกทาง 10.2 หมดเลย นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวอาจจะต้องแกล้ง save ดูนิดนึงแล้วกันนะจริงๆแล้วตามที่ดีนะ มันต้องวิ่ง2ทางนะครับวิ่ง2ทาง นะครับ trace ดูใหม่ 10.2 10.2 นะครับ แต่ตอนนี้โชว์ IP แล้ว นะครับมี 10.10.6 โอเค นะครับ มันจะต้อง เล่นสักตัวหนึ่งเดี๋ยวผมแกล้งปิดสักตัวหนึ่งนะมันจำใน cache นะครับ สตาร์ทใหม่สตาร์ทใหม่ นะครับ อ๋อมันเนี่ยเราต้องไปทางเป็นเบอร์อื่นดูนะสมมติ 2.1 ดูดิ โอเคอ่ะอันนี้โอเคอันนี้ออกทาง 10.6 แล้ว 10.6 10.6 โอเค บางทีมันต้องแกล้งนะครับ ถ้าไปทาง IP 254อ่ะถ้าผมแกล้งไปทางเบอร์อื่นมั่ง 2.1 เนี่ย เห็นได้ทั้ง 10.6 ทันทีเลย นะครับ โอเคเอาแค่เห็นว่ามันเห็นผลแล้วกันนะ เดี๋ยวผมแกล้งเซต IP ตัวนี้เพิ่มเข้ามาเป็น 2.1 แล้วกัน นะครับ 192.168 ผมไม่ได้เซต IP ไว้อะ มา 24 192.168.2.254 นะครับ ดูนะครับดูนะ ให้ดูว่ามันเป็น load balancing จริงๆนะครับ แสดงว่ามันจำ IP ไปทางถ้าไปทางนี้มันไปทางนั้นนะอ่านทั้ง 10.6 นะครับ โอเค 2.1 นี่เห็นว่าไปทางนี้นะครับ โอเค นะครับเห็นว่ามันสามารถเป็น balancing ได้ออกทาง 10.2 ด้วย 10.6 ด้วย นะครับย้ำอีกทีนะครับ OSPF จะเป็น load balancing ได้ค่า cost ต้องเท่ากันเท่านั้นจะขึ้นแบบนี้นะครับเห็นไหมค่า cost 21 เท่ากัน ค่า cost 31 เท่ากันนะครับ โอเคครับหวังว่าวิดีโอนี้คงเป็นประโยชน์นะครับ ก็พบกัน ในวิดีโอต่อไปนะครับพบผมได้ที่สถาบันโจดอยนะครับโจดอย Training Center ครับ สวัสดีครับ